โรงเรียนบ้านทุ่งเกราะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งเกราะตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสามทับหก หมู่ที่ สี่ ตำบลโมกขลาน อำเภอท่าศาลา
โรงเรียนนี้ชื่อเด่นเป็นสง่า
จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต
รุกล้ำค่าคุณธรรมนำวิถี
สี่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ห้า
หลากหลายภูมิปัญญาวิชามี
เดือนมิถุนาย น พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
เราน้องพี่สามัคค
มีเนื้อที่ เจ็ดไร่ หนึ่งร้อยตารางวา
ีร่วมใจ
เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนได้แก่หมู่ที่สามหมู่ที่
เหลืองแดงน้อมนำดำรัสษา
สี่ หมู่ที่ แปด และหมู่ที่เก้าตำบลโมกขลานอำเภอท่าศาลา
นำแนวทางพัฒนาพาสดใส
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตามรอยพ่อล้นเกล้าของเผ่าไท
จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ย ร่วมร้อยใจ
สาม
น้อมนำดำเนินการ
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด สี่สิบห้า คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะบริหารงานโดยนายสัญญิต
ไอทีล้ำนำนาจันยาเลิศ
ยีซ่าผู้อำนวยการโรงเรียน
มุ่งให้เกิดปัญญามหาศา
มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนสองท่านคือ
ล
นางอารีนวลดุก
บรรยากาศร่มรื่นล้นชื่นบา
และนางสาวสมสมัยจันลับ
น สืบตำนานทุ่งเกลาะ
ปรัชญาโรงเรียน ก้าวไกลเทคโนโลยี
หม้อนำชัย
มีคุณธรรม
สู่ฝัน
เลิศล้ำวิชาการ
วัน นี้ที่รวมสร้าง
สืบสานภูมิปัญญา
เป็นแนวทางพัฒนาพาสดใส
พัฒนางานอาชีพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน
ให้ทุ่งเกราะหยัด
โรงเรียนบ้านทุ่งเกราะมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาพัฒนาครูสู่มืออาชีพด้วยระบบคุณภาพภายใต้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม
อยู่คู่ฟ้าไทย ดังแสงเทียนนำชัยตลอดกาล
อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สลามได้
ไอทีล้ำนำนาจันยาเล
ไว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกิษา
ศ มุ่งให้เกิดปัญญามหาศาล
เศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีเหลืองและสีแดง
บรรยากาศร่มรื่นล้นชื่นบาน
ผลงานเด่นของโรงเรียน นางสาวมัลลิกากิ่งแก้วได้รับรางวัลชมเชยรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สืบตำนานทุ่งเกลาะหม้อนำชัย สู่ฝันวัน
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก
นี้ที่รวมสร้าง เป็นแนวทางพัฒนาพาสดใส
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้ทุ่งเกราะหยัด
และรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นกระทรวงศึกษาธิการประจำปี
อยู่คู่ฟ้าไทย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดังแสงเ
รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีระดับ สาม ดาว รางวัล ไอ คิว เอ Awards ระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยม สถานศึกษาที่มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับเหรียญเงินประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่การประกวดสถานศึกษาสะอาด สวยงามและปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล สิบสี่ เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคใต้ระดับประเทศครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล สอง เหรียญทองและ สอง เหรียญเงิน ได้แก่เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการประกวดเล่านิทานคุณธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันแอโรบิกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม และเหรียญเงินการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม รางวัลสถานศึกษาต้นแบบพื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่สร้างสรรค์ภายใต้โครงการ รักวัยใสหัวใจวาวุ่นโดยเครือข่ายยุวทัศน์และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชาย เจ็ด คน และรางวัลรองชนะเลิศแชร์บอลหญิง งานกีฬาสัมพันธ์ชมรมยุวทัศน์นครศรีธรรมราชร่วมกับศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จากรางวัลต่างๆที่โรงเรียนได้รับเป็นสิ่งยืนยันว่าโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยได้พัฒนาระบบการนิเทศภายในเพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และเพิ่มศักยภาพผู้เรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยรูปแบบ บี ที เค ทู พี Model ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ผ่านโครงการผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสตรีมศึกษา โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย โครงการคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษา โครงการรักวัยใสหัวใจวาวุ่นระดับมัธยมศึกษา โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น โรงเรียนบ้านทุ่งเกราะขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ